นี่เป็นภาพแรกของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในเมืองเวโรนา เมืองที่เป็นแรงบันดาลใจในหนังสือโรมิโอและจูเลียต พระองค์ทรงถูกล้อมรอบด้วยบรรดาซิสเตอร์ที่ร่วมต้อนรับด้วยความยินดี เมื่อได้พบกับสมเด็จพระสันตะปาปา เมื่อพระองค์ตรัสข้อความแรกกับพวกเขา พ่ออยากจะเริ่มต้นการทักทายกับบรรดาสตรีเหล่านี้
Io ho voluto incominciare
ซึ่งเป็นซิสเตอร์ที่ต้องอยู่ในเขตพรต
salutando queste donne
พวกลูกเห็นหรือไม่ว่าพวกเธอเหล่า
che sono le monache di chiusura.
นี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะ ในอาราม
Avete visto come erano?
ที่มีการปิดกั้นจากโลกภายนอก
Uh, tutte così?
ก็ไม่มีการสูญเสียความ สุข
Perché nella chiusura, nella clausura
ต่างเต็ม ไปด้วยความยินดี และพวกเธอเหล่านี้เป็นคนดี
non si perde la gioia, c'è la gioia.
พวกเธอไม่เคย นินทา
E sono brave, eh?
ไม่เคย ไม่เคยเลย
Mai
พวกเธอเป็นคน
fanno chiacchiericcio, mai, mai, mai.
ดี ขอบคุณซิสเตอร์ทุกท่าน
Sono brave. Grazie, sorelle.
การพบปะกันระหว่างบรรดาพระสงฆ์และนักบวชมีขึ้นในมหาวิหารนักบุญเซโน สถานที่ซึ่งเก็บบรรดาพระธาตุของนักบุญอุปถัมภ์แห่งเมืองเวโรนา ในครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดภาวนาต่อหน้าพระธาตุเหล่านี้ เชคสเปียร์ได้เลือกวัดแห่งนี้ให้เป็นฉากที่ตัวละครหลักถูกฝังตามบทละคร นอกเหนือจากเชคสเปียร์แล้ว สมเด็จพระสันตะปาปายังตรัสถึงอิทธิพลของเมืองเวโรนาที่มีต่อนักเขียนวรรณกรรมท่านอื่นๆอีกด้วย เป็นเรื่องที่น่า
È bello trovarci in questa basilica romanica,
ยินดีที่เราได้อยู่ในมหาวิหารสไตล์โรมาเนสแห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิหาร ที่สวยที่สุดในอิตาลี
una tra le più belle d'Italia,
ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกวีอย่างดันเต้และกาดู
che ha ispirato anche poeti come Dante
ซีด้วยเช่นกัน
e Carducci.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเตือนบรรดาผู้เข้าเฝ้าว่ากระแสเรียกทางศาสนาไม่ได้เรียบง่าย ดังหนทางที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบเท่านั้น แต่ยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ต้องต่อต้านการผจญ หลายครั้งที่เราลืมสิ่ง
Quante volte
นี้
dimentichiamo questo?
เมื่อเราเริ่มเดินบนเส้นทางนี้
E a nessuno di noi quando abbiamo cominciato questa strada
ไม่มี ใครได้รับแจ้ง จากพระเจ้าว่าทุกสิ่งจะสวยงามและสบายใจ
ci abbiamo detto che tutto sarebbe bello, confortante.
ไม่ ชีวิตคือความสุข
No,
มีช่วงเวลาแห่งความยินดี
la vita
แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่มีความ มืดมนอีกด้วย
è di gioia, di momenti di gioia, ma anche, anche dei momenti
ความยืดหยุ่น ความสามารถ ความกล้าหาญที่จะก้าวต่อไป
bui. Resistere,
รวมถึงความกล้า
la capacità di,
ที่จะอดทน
il coraggio di andare avanti e il coraggio di resistere.
ในช่วงท้ายของการเข้าเฝ้า มีการมอบของขวัญแด่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส รวมถึงใบล้างบาปของคุณพ่อโรมาโนกวาดินี พระสงฆ์และนักปราชญ์ที่กำเนิดที่เมืองเวโรนา ซึ่งต่อมาอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี คุณพ่อโรมาโนยังเป็นหนึ่งในนักเขียนคนโปรดของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอีกด้วย